จังหวัดศรีสะเกษมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน ประกวดวงโยธวาทิตนานาชาติ ประเภทโมเดิร์นคอนเสิร์ตแบนด์และซิมโฟนีออเคสตรา วันนี้ครับที่ห้องประชุมศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธาน ในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวง ราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ในการประกวดวงโยธวาทิตนานาชาติ ประเภทโมเดิร์นคอนเสิร์ตแบนด์และซิมโฟนีออเคสตราจังหวัดศรีสะเกษ โดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับสมาคมวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมการประกวดวงโยธวาทิตนานาชาติ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ชิงถ้วยพระราชทานขึ้น ระหว่างวันที่ 18-21 ธันวาคม 2567 ณ จังหวัดศรีสะเกษ สรุปผลการแข่งขันประเภทโมเดิร์นคอนเสิร์ตแบนด์และซิมโฟนีออเคสตราปรากฏผลดังนี้นะครับโมเดิร์นคอนเสิร์ตแบนด์ดิวิชั่น 1 ชนะเลิศได้แก่ทีมสุรนารีวิทยา นครราชสีมาประเทศไทยโมเดิร์นคอนเสิร์ตแบนด์ดิวิชั่น 2 ชนะเลิศได้แก่ทีม สารศาสตร์วิเทศ นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย และโมเดิร์นคอนเสิร์ตแบนด์ดิวิชั่น 3 ชนะเลิศได้แก่ทีม โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรุงเทพมหานคร โมเดิร์นซิมโฟนีออเคสตราดิวิชั่น 1 ชนะเลิศได้แก่ทีม วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยครับ และโมเดิร์นซิมโฟนีออเคสตราดิวิชั่น 2 ชนะเลิศได้แก่ทีมหอวังกรุงเทพมหานคร ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน